มันจะมีสองขีดอย่างนี้นะ
อ่าหยุดตอนอ่าไม่ต้องให้
ถ้าถ้า
เดี๋ยวตอนเสร็จล่ะ
ต้อง
อ่า
คาถาด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มบริกรรมแล้วครับ ขอบเจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดา ดุไม่ดุโอ้โหแต่แต่แก่มากครับรังนี้ น่าจะ
แก่แล้ว
แก่จัดเลยวะ
ถือว่าแก่เลยเอ้า
เอา
ตกลงสาม
ไม่เอาแล้วยอมยอมเพราะไม่เอาไม่เอาพอมองมุมนี้แล้วยอม
พี่เอาไม่ถึงไม่ถึงสามนะ
ครับรังนี้ก็มีมีเดิมพันกันด้วยครับ ว่าจะได้กี่ขวดครับ ไม่เอาครับ
ขึ้นยังไง
เสียเสียท่าวะ
ขึ้นไม่ได้
รอรอรอครับบันได
อย่าพับอย่าพับ
เดี๋ยวพอหมอ พอหมอเริ่มขึ้นต้นไม้แล้ว
วันนี้ครับช่างกรแอร์ก็ลางานมาครับมามาตีผึ้งครับอดอดอยากอยากครับช่วงนี้ <laughs> ทีมงานของอันนี้
ดับไว้ดับไว้
ทีมงาน The Red ครับ
ไม่ได้
รับติดตั้งกระจกครับ
รับที่พึ่งนก
รับตีผึ้งนะครับช่วงนี้ <laughs> พวกเราทีมงาน โรงงานรองเท้า
ผมก็ใส่แอร์วันนี้มั้ง
เอสุพรรณที่ขึ้นมานี้นะครับ เจ้าของโรงงานนะครับ <laughs> พวกเรานี่เจ้าของร้านแอร์ครับ อดอยากกันมากครับช่วงฤดูแล้งครับ ตีผึ้งช่วงแล้งๆกันหน่อยครับ
เจ้าของร้านพี่เนียมนะครับ
นี่เจ้าของร้านปีเนียมครับกระจกครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ทีมงานเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
ตีผึ้งตีต่อโดยไม่ใช้ไฟครับ
ครับ ขุดแย้แย่บึ้งตีผึ้งหาปลา
ไม่ ไม่มีการใช้ไฟครับเราจะใช้มือ
อ่าครับตอนนี้ ขึ้นไปใกล้ถึงแล้วครับ
อย่าให้เกินสิบนาทีนะ
มาได้แต่มาขึ้นรถเนี่ย มาใกล้ๆ
โน่ โน่อย่าให้เกินสิบนาที
เออไม่เกินหรอกตอนนี้เพิ่งนาทีก็ใกล้
จบก่อน
เริ่มครับ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ จุดแล้วครับจะโบกแล้วครับเดี๋ยวไปดูตอนแตกนะครับไม่ปิดประตูก็ตัวใครตัวมันนะครับ อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรอเดี๋ยวมึง
ทีมงานลูกอีสานในเมืองเหน่อไม่ทำให้ผิดหวังครับ เริ่มบรรเลงบริกรรมคาถา พร้อมแล้ว สะบัดซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่ง มาแล้วครับพี่น้อง
ตัวนี้
ถ่ายด้วย
แต่กูว่าสตาร์ทรถหน่อยก็ดีจะตายไม่ออกไม่ได้เลย
โนกับกระจกรอแค่นี้มันไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าแล้วเอ้ยน้ำมีใต้คอนมาเอา คนละเท่าไหร่ ที่ผ้าจะเต็มรถแล้วเนี่ย
ตัดโอ้ยใส่อย่างไง
พลาดแล้วกู
หืม น้ำได้ได้อย่างเงี้ย
เอาเอากี่ขวดเอา
เอาหาขึ้นเอา
เอา
หาขึ้น
เอาขึ้นเลย
น้ำอยู่ใต้คอนด้วยมา อย่ามาร้องเป้งเลยดูนะ
พลาดแล้วเฮีย
น้ำใต้คอนนั่นน่ะ
สองเดือน
โอ้โหหลังไม่มีตัวแล้ว
นะ
หลังไม่มีอะไรเลย
อยู่นะมี
เออมีแต่หัวหนาม โอ้ทำไมตั้งสิบห้าวันยี่สิบวันดีกว่านี้
มันแค่นั้นเอง
อืมพอมาจับปุ๊บเนี่ยพอเป็นหลัง
เลย
มีสี่วะ
สี่มีแน่
มีร้านไม่ต้องคนจะขึ้นไปจับก่อนมันเนี่ยหรือเราลงมาแล้ว
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเขาทำเขาเองเราไม่เข้าไปแล้วอย่างเงี้ย
น่าซ่านั่น
เขาขึ้นไปเลยเราไม่เอาไม่ได้เผามัน
โน่โน่เข้าไปในรถเลย
เขาเอาเอาเรื่องเขาในรถเลยนะ อย่าติดเครื่องกันครับยานพาหนะ ห้องผมผมไม่ตั้งเข้าด้วย นี่มันแกจัด
ไลฟ์อยู่ที่คนดูอยู่สองคน
โอ้โหด้านไหลไม่ทัน
ถ้าไลฟ์เป็นเป็นกีตาร์แบบบ้าๆบอลเยอะ แล้วคน
หลังไม่มีตัวเลยก็เอาหลังไปหยับก็หน่อยฮะเอ้ย
บอล
ไม่ได้กินลังเลย
เที่ยว
แล้วก่อนไหลตัวดิ แล้วแท็ก
เฮ้ย
ทำไงแท็กอะ ไม่เป็น เวลาเยอะ ไอ้เชื่อตีกว่าไหม
อากาศมันร้อนครับต้องมานั่งไลฟ์ในรถครับ ไลฟ์ข้างนอกไม่ได้
ตอนนี้ ไม่น่าจะพลาดครับแบบนี้
ไอ้เจ้าพลาดวะ
ตอนนี้ครับขอบขอบคุณสำหรับผู้ที่มารับชมกันด้วยครับ
ประมาทไว้วัด
ก็บายบายครับยามร้อนแดดบ้าๆหาผึ้ง รังนี้เป็นผึ้งใหญ่ครับประมาณแปดกลมครึ่งเอามาให้หมดเลยนะใต้นั้นนะ
รวยรวย
เอามาให้หมดเลยไม่ต้องทิ้ง
รวยรวยครับตอนนี้รวย
เอามาหมดเลยเอามาหมดเลยปาดหมดเลยหัวน้ำใต้นั้นอะ ไม่ต้องทิ้งเลย เอามายันในคอนเลย รู้ยันมีในในคอนนี่นะ
เฮ้ยไฟมันดับแล้วเหรอ
อย่าง ขวานอ่อนๆแล้วไม่กลัวแล้ว หนักนะที่
ชุดแรกใช่ไหมหรือหมดแล้ว
โอ้ยชุดเดียวหมดแล้วมีเท่านั้นแหละ ออกสายเลยสายเออ ไม่โดนหรอก
ลงแล้วครับความหวาน
น้ำลงมาแล้วครับความหวานเกินชื่นครับ
ความหวานลงมาแล้ว
ลื่นลม ได้ทำให้หกเราเขาทำเป็น ลงมาแล้วครับสำหรับความหวานของเรา น้ำผึ้งเดือนห้านิดๆพิชิตมารเอาลังลงด้วยเดี๋ยวมันอยู่เขาให้ไปเลย
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
เอาลังลงเลย
ล้างลงด้วยให้ให้ไป
ให้มันไป เอาลังเอาลังออกเลย
จะไปเอาลงยังไงกูก็ไม่ใช่น้อยนะ
เอาลังลงเลย
นี่กูไม่พูดนะมันไม่ใช่น้อยนะ
เอาลังลง
เดี๋ยวมันก็ไป
เอาลังลง โดน
หายมันประสบความสำเร็จเลยไงวะเนี่ย
เอาไว้งั้นแหละมันไม่กลัวหรอกเฮ้ยแกไม่เอาลังลงเลยแล้ว
ไม่มีอะไรกิน
เฮ้ยเขามีที่คอนะ เฮ้ยเอาลังลงเขาเดี๋ยวมันกวนเขา
ไม่เอาล้างปล่อยให้มันไป
เอาลังลงเขาจะให้มันไป
เอาล้าง
เอาอะไรยื่นขึ้นมาดิ นั่นนั่นไม่เศร้า
ฮะ
ไม่เศร้า
เดี๋ยวหลุดรับชมมาก่อนครับแค่นี้ครับ
ครับผมหลังจากที่ตีลงมาแล้วนะครับอุ่นครับ อู้นะ ไปดูน้ำผึ้งกันครับ นี่นะครับ ครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดกันว่าได้กี่ขวดนะครับ ครับหลังจากที่ตีมาแล้วครับผม หลังจากที่บีบที่บ้านเขาแล้วได้ไปห้าขวดนะครับ
เฮ้ยไม่ มันดัง
ครับก็ได้มาอีกสักสองขวดได้ครับ
ต้องพูดนะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การตีผึ้งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ ที่ Facebook ครับ เอรยาครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ